ใส่เบ็ดพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดไว้ใส่ ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้องบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเมื่อกี้นี่เลยก็เลยเอาถือเบ็ดขึ้นมาเลย ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เลยลงไปยามอีกครับพี่น้อง ใส่เหยื่อจิ้งหรีดครับ เพราะว่าเขานาปรัง น้ำมันหลายปลากัดหลายคือกันครับ ตอนนี้ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้ว เหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีด เดี๋ยวไปยามต่อครับ เห็นบ่พี่น้อง ตุ๊บตุ๊บเลยพี่น้องเห็นบ่คันเบ็ด พี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเบิ่นเบิ่น ไว้เลยครับลงไปมาหันนี่ โอ้ปลาเข็งตัวนี้แบบเข็งตัวใหญ่แท้ โอ้ปลาหมอพี่น้อง เข็งไง ล่ะเข็งไหม บ่พี่น้อง เดี๋ยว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  ตัวใหญ่เลยพี่น้องล่ะ เข็งไง ปลาหมอปลาหมอ ดูครับ ปลาหมอใหญ่ อ๋อเราไปติดปลาเข็งพี่น้อง ไปถังครับ กินไว้ครับตัวนี้เอาลงมาหั่น เอาลงมาหั่นกินละ สองแล้วครับปลาช่อนหนึ่งปลาหมอหนึ่ง ไปพี่น้อง นี่ถังมองไม่เห็นนี่ ดูครับ ตัวใหญ่ได้พี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่ ปลาหมอครับ